โอเคครับเอโย
PROXIE สวัสดีครับพวกเรา PROXIE ครับ
สวัสดีครับกรณ์ PROXIE ครับ
สวัสดีครับคิม PROXIE ครับ
สวัสดีครับกัน PROXIE ครับ
สวัสดีครับอองลี PROXIE ครับ
สวัสดีครับวิกเตอร์ PROXIE ครับ
สวัสดีครับสวัสดี PROXIE ครับ
ความรู้สึกสำหรับการร่วมงานปีแรกของ Guitar Max เลยค่ะ
ครับผมก็สำหรับความรู้สึกการร่วมงานครั้งแรกนะครับผมระหว่างทาง PROXIE กับทาง Guitar Mag นะครับก็รู้สึกดีใจแล้วก็ตื่นเต้นมากๆเลยนะครับขอบคุณทาง Guitar Mag มากๆเลยนะครับผมที่เชิญเรา PROXIE ได้มาร่วมงานดีๆแบบนี้นะครับได้เจอพี่ๆศิลปินที่แบบว่ามากความอ่ามากมากฝีมือมากความสามารถทุกๆท่านเลยเรียกได้ว่าในงานวันนี้พวกเราแทบจะเป็นแบบว่า rookie น้องใหม่จริงๆเพราะว่าวันนี้มีแต่พี่ๆศิลปินที่แบบเป็นแบบว่าระดับประเทศทั้งนั้นเลยครับ
เอ่อวันนี้เรามาเข้าชิงอะไรบ้างคะ
อ่ะวันนี้เรามาเข้าชิงอะไรกันบ้าง
อ๋อวันนี้เรามาเข้าชิงเอ่อกลุ่มอะไรครับ
Best Group of the Year
Best Group of the Year ครับผมใช่ครับก็เอ่อถ้าถามว่าคาดหวังไหมก็เราไม่ได้คาดหวังขนาดนั้นครับผมแล้วก็รู้สึกว่าเราก็ทำเต็มที่ในปีนี้ครับผมแล้วก็เอ่อเป็นกำลังใจให้กับวงที่เข้าชิงกับเราเหมือนกันครับผมแล้วก็ยินดีล่วงหน้ากับเอ่อวงที่ได้ด้วยนะครับ
รู้สึกยังไงบ้างเอ่ยที่แบบว่าเพิ่งปีนี้ปีแรกอะไรเงี้ยก็มีชื่อเข้าชิงรางวัลใหญ่
ก็ต้องขอบคุณทุกคนมากๆครับที่มีส่วนร่วมในการให้หนึ่งปีของ PROXIE เนี่ยหนึ่งขวบแล้วนะครับเป็นจริงได้นะครับ แล้วก็ต้องขอบคุณทุกคนขอบคุณแฟนๆแล้วก็ขอบคุณเบื้องหลังทุกคนนะครับว่าเอ่อเราก็เพิ่งหนึ่งปีเหมือนนานแต่จริงๆเราเพิ่งเริ่มต้นนะครับ
ใช่ครับ
หวังว่าทุกคนจะอยู่กับพวกเราไปแล้วก็มองมอง PROXIE เติบโตไปเรื่อยๆครับ
งั้นถามถึงก่อนเลยว่าวงเพิ่งจะครบรอบหนึ่งปีไปอ่ะแต่ละคนรู้สึกยังไงบ้าง
หนึ่งปีแล้วรู้สึกไงบ้าง
แต่ว่าความเติบโตความเติบโตของหนึ่งปีที่ผ่านมา
ความเติบโตของหนึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
เติบโตหนึ่งปีที่ผ่านมา
อ่ะ
ครับก็การเติบโตของพวกเรา PROXIE หรือว่าเพลงพูดแบบ
ทั้งหมดเลยทั้งหมดทั้งหมดเลย
จริงๆพวกเราก็อยู่ด้วยกันมานานแล้วก็ฝึกซ้อมด้วยกันมาในระยะเวลาสองปีครับผมก็ทุกคนก็อยู่ด้วยกันแล้วก็รู้กันและกันว่าแบบต่างคนเป็นยังไงแล้วก็ดีใจมากที่อย่างคุณเองก็แบบว่าเป็นคนที่เอ่อมาอยู่ต่างจังหวัดคนเดียวแล้วก็แบบแอบเหงาแต่ทุกคนก็เป็นครอบครัวที่ดีมากๆครับผมแล้วก็แบบคอยให้คำปรึกษาดีๆมาโดยตลอดแล้วก็รู้สึกว่าทุกคนทั้งเรื่อง skill ทั้งเรื่องการเติบโตเรื่องความคิดทุกคนแบบว่าเปลี่ยนไปมากๆครับผมใช่ก็ดีใจที่อยู่ด้วยกันมาจนถึงวันนี้แล้วก็อยากจะเดินด้วยกันอีกไปเรื่อยๆนะครับ
อ๋อสำหรับผมนะครับผมก็รู้สึกว่าอยู่กันหนึ่งปีก็ผ่านอะไรมาเยอะด้วยกันแล้วก็รู้สึกว่าเราก็โตกันเหมือนกันครับครับก็สนุกหนึ่งปี
ครับสำหรับวันนี้ก็เป็นหนึ่งปีที่มีค่ามากๆครับ แล้วก็ทุกๆวันที่ผ่านมารู้สึกว่าเราได้เติบโตขึ้นจริง ๆ ครับผมแล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆแล้วก็พี่ๆทีมงานเบื้องหลังทุกคนเอ่ ทุกๆคนเลยที่ทำให้เรามาอยู่จุดนี้ได้ครับก็ ขอบคุณที่ช่วยทำให้เราเติบโตครับแล้วก็ในอนาคตเราก็จะ ผลิตผลงานดีๆออกมาให้ทุกคนได้เห็นแล้วก็ได้รับชมกันอีกครับ
ครับผมส่วนผมก็รู้สึกดีใจนะครับผมดีใจที่ตอนนี้พวกเรา PROXIE ก็อายุครบหนึ่งปีบริบูรณ์เรียบร้อยแล้วนะครับผมยังไงก็ขอฝากผลงานพวกเราต่อๆไปแล้วกันนะครับพวกเราก็ยังจะคงเป็น PROXIE แบบนี้ไปเรื่อยๆแล้วก็พยายามจะเติบโตขึ้นไปมากกว่านี้อีกครับผมพวกเราก็ยังคงมีความฝันแล้วก็มี passion ในการที่อยากจะเป็นศิลปินที่ไปให้ไกลขึ้นกว่านี้แล้วก็อยากจะยกวงการอุตสาหกรรม T-Pop ให้ไปได้ไกลกว่านี้ครับผมยังไงก็ขอฝากพวกเรา PROXIE แล้วก็ฝาก เอ่อวงการ T-Pop ทุกคนด้วยครับ
ครับผมสำหรับคิมหนึ่งปีที่ผ่านมาก็ก็ต้องขอบคุณอย่างแรกครับผมขอบคุณผู้ใหญ่ขอบคุณเบื้องหลังนะครับทุกๆฝ่ายที่ช่วยผลักดันให้ PROXIE มีวันนี้ขึ้นมาได้ครับหนึ่งปีมันมีความหมายมากสนุกมากๆแล้วเราก็หวังว่าในปีต่อๆไปพวกเราจะสร้างสรรค์ผลงานใหม่ๆขึ้นมา แล้วก็เกิดแต่สิ่งที่ดีๆนะครับแล้วก็อยากให้เป็นความสุขของทุกคนต่อไปเรื่อยๆแบบนี้นานๆนะครับขอบคุณมากครับ
ครับตอนก็รู้สึกว่า หนึ่ง ปีที่ผ่านมาสนุกมากๆครับ แล้วก็เอ่อรู้สึก grateful มากๆที่พวกเราเอ่อเดินทางร่วมกันมา หก คนแล้วก็รวมถึงทุกๆคนด้วยเนี่ยจนครบ หนึ่ง ปีแล้วนะครับ แล้วก็รู้สึกว่าเหมือนพวกเราเพิ่งได้ออกมาสู่แม่น้ำอันกว้างใหญ่จริงๆเนาะเราออกมากีตาร์แม็กเนี่ยเรารู้สึกว่ามีศิลปินที่สร้างศิลปะแบบมากมายหลายท่านมากๆครับแล้วพวกเราก็สนับสนุนมากๆอยู่แล้วพวกเราก็รู้สึกเอ่อดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากๆที่อย่างน้อยเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยผลักดันอุตสาหกรรมดนตรีให้ยิ่งใหญ่ขึ้นไปได้เรื่อยๆครับ
ได้ข่าวว่าเดี๋ยวเราจะมี fansign ครั้งที่สองใช่ไหมคะยังไงบ้างเอ่ย
อ๋ออ่า
fansign ครั้งที่สอง
เอ่อที่จริงเป็น fansign ครั้งที่สามแล้วก็ call sign ครั้งที่สองครับผมใช่ครับเอ่อครั้งนี้เราไม่มี call sign ครั้งนี้ก็เลยจะมี call sign อีกรอบหนึ่งให้ทุกคนได้ติดตามนะครับผมก็รายละเอียดก็รอติดตามทาง
ใช่ครับ
Official นะครับผมแล้วก็ยินดีสำหรับคนที่ได้เอ่อ
สำหรับ
fansign กับ call sign ด้วยนะครับ
เราจะมีไปเจอแฟนๆที่ต่างจังหวัดบ้างไหมหรือว่าต่างประเทศอะไรพวกนี้
เออจริงๆเรื่องพวกนี้พวกเรา PROXIE ก็มีมี plan ไว้ตั้งแต่แรกอยู่แล้วครับผมว่าอยากจะพยายามจะเดินทางไปหาแฟนๆให้ได้มากที่สุดอะไรเงี้ยครับผมแต่ว่าอาจจะขึ้นอยู่กับสถานการณ์ด้วย แล้วก็เกี่ยวกับงานต่างๆฉะนั้นลูกค้าทุกท่านนะครับได้โปรด
ผู้ใหญ่ทุกท่านนะ
ผู้ใหญ่ใจดีทุกคนนะครับได้โปรดจ้างพวกเรา PROXIE ไปหาแฟนๆทั่วทุกสารทิศทั้งในประเทศแล้วก็นอกประเทศได้เลยนะครับพวกเรายินดีมากๆครับ
แล้วสิ่งแล้วสิ่งที่แฟนๆแบบว่าตั้งตารอมากเลยคอนเสิร์ตใหญ่ อ๋อ จะมีไหม ปีนี้ไหม
จริง
คอนเสิร์ตใหญ่อ่ะ
จริงๆพูดถึงอัลบั้มก่อนดีกว่าเพราะก่อนเนี่ยเราต้องเดินทางไปเรื่อยๆนะครับเรากำลังจะมีอัลบั้มแรกของพวกเรา PROXIE ครับ
ใช่แล้วครับ
ส่วนเรื่องคอนเสิร์ตเดี๋ยวให้รอติดตามรายละเอียดเรื่อยๆแล้วกันนะครับผมแต่คิดว่ายังไงก็ต้องมีโอกาสเกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะครับผมแต่ว่าจะเป็นเมื่อไหร่ยังไงเดี๋ยวรอทาง Official ประกาศแล้วกันนะครับแต่ตอนนี้ขอให้ทุกคนนะครับตั้งตารอ ตั้งเขาเรียกว่าเตรียมตัวรอรับชมอัลบั้มพวกเราก่อนแล้วกันนะครับจะปล่อยในปีนี้แน่นอนครับ
ใช่แล้ว
คอนเสิร์ตใหญ่นี้ถ้ามีคอนเสิร์ตใหญ่นี้คิดว่าจะที่ไหนดี
คอนเสิร์ตใหญ่เหรอครับแน่นอนครับผมก็ต้องที่ออฟฟิศเราฮะล้อเล่น
อ๋อ
ก็จริง ๆ แล้วเรื่องสถานที่จริง ๆ ก็ต้องดูกันอีกทีครับผมว่าสถานที่ที่เราจะใช้เนี่ยในวันนั้นเขาว่างให้เราหรือเปล่า แต่ว่าจริงๆแล้วก็ถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะจัดที่ที่เอ่อรองรับแฟนๆของพวกเราให้ได้มากที่สุดแล้วกันครับ
อ่า
ฝากค่ะฝากผลงานแล้วก็ฝากให้แฟนๆติดตามพวกเราด้วย
อ่าฝากผลงานด้วย
ครับผมก็ฝากเพลงล่าสุดของพวกเรานะครับ เพลงชื่อว่า
สถานะเบลอ
ครับผมก็ไปดู เอ็ม วี ได้ทาง YouTube Proxie นะครับ แล้วก็ Streaming all platform เลยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมเต้น Hashtag ของพวกเราด้วยนะครับ Hashtag สถานะเบลอ Challenge
ใช่
โซเชียลมีเดียก็มีอยู่ทุกแพลตฟอร์มเลยนะครับ ไปติดตามเยอะๆครับ
ใช่ครับผม ฝากพวกเรา PROXIE ด้วยนะครับ
ฝากด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ